In the rain I stand alone, dreaming of a
โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเรามาต่อนะครับเรื่องของโปรไฟล์นะครับผม โปรไฟล์นะครับมันก็ถูกใช้ได้ใน หลาย element นะครับผมของ โมเดลใน Revit นะครับก็ ที่เราจะเห็นชัดเจนเนี่ยนะครับผมก็อาจจะเป็นตัวนี้ครับ Wall นะครับแล้วก็ Wall Sweep นะครับ คลิกเข้าไปนะครับแล้วเราก็นะครับ วางนะครับ กด modify นะครับนี่นะครับเนี่ยตัวนี้เนี่ยคือตัวที่ใช้ โปรไฟล์นะครับเพื่อ ทำให้เป็นรูปทรงแบบนี้เนี่ยครับตัวนี้ตัวที่เป็นเหมือนกับ นะครับ cross section ตัวนี้นะครับถ้าเราคลิก edit นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับจะมีคำว่าโปรไฟล์อยู่ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยโปรไฟล์เนี่ยมัน ฝังเข้าไปในแทบทุกจะ element ของ Revit เลยนะครับผมเนี่ยเยอะมากนะครับถูกใช้เยอะมากนะครับก็อาจจะอยู่ที่คนดึงเอาไปใช้งานแบบไหนนะครับ นี่แล้วถ้าแบบนี้นะครับเราจะ ค้นหามันยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเอาชื่อตรงนี้มา Ctrl C นะครับ แล้วก็มาที่ตรงช่อง Search นะครับผมแล้วก็วาง นะครับ คลิกขวาที่ตัวชื่อเขานี่ครับแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ Edit กดเข้าไปนี่ครับผมก็จะเจอตัวที่เป็น ตัว Family นะครับตัวบัวตัวนี้แหละนะครับนี่ ตอนนี้จะเห็นว่ามัน โดนปิด เส้น reference อยู่นะครับผมก็ไปที่ นะครับ กดที่ manage นะครับ object style นะครับ อ๋อไม่ใช่ครับโทษที ลองกด VV นะครับกด VV นะครับเนี่ยแล้วก็ไปที่ annotation นี่ครับแล้วติ๊กตัว dimension กับตัว reference plane นะครับแล้วก็นะครับ กดโอเค นี่เห็นไหมครับก็จะมีอันนี้หน่วยมันก็อาจจะคนละหน่วยเราก็เปลี่ยนหน่วย นะครับ ตรง project unit นะครับตรงนี้ ตรงความยาวนะครับ เปลี่ยนให้เป็นหน่วยมิลลิเมตรซะนะครับก็กดโอเค โอเคอันนี้ก็จะเป็น หน่วยมิลลิเมตรที่เราคุ้นเคยละนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวที่เป็น โปรไฟล์นะครับที่ ใช้สำหรับ ทำบัวนะครับนี่บัวผนังนะครับ ทีนี้นะครับเรานะครับ กลับไปดูตัว ในโปรเจกต์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเมื่อกี้นี้เรา ใช้วิธีการนะครับก็คือเอาตัวเก่ามา modify ใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมุติว่าเรานะครับ เริ่มเขียนตั้งแต่ตอนแรกล่ะนะครับ เราจะไปเริ่มยังไงนะครับ ผมก็ อันนี้นะครับก็จะ วันนี้จะมาสอนวิธีการเขียนใหม่ในตอนแรกนะครับผม ก็ไปที่ตัวไฟล์นะครับนี่ ด้านบนนะครับ เราก็เลือก New เลือก Family นะครับ
Sun break free and let it show.
คลิก Family นะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะเข้ามาในตัวที่เป็นโฟลเดอร์ตัวนี้ บางคนอาจจะอยู่โฟลเดอร์ข้างนอกตัวนี้นะครับ ก็ให้เลือกเป็นอังกฤษเข้ามานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง นี่ครับ มันจะมีคำว่า Metric Profile นะครับ สำหรับ ตัวที่เป็นบัวพื้นเนี่ยนะครับผมบัวผนังเนี่ยนะครับ ผมก็ใช้ตัวที่เป็น Metric Profile เฉยๆไม่ใช่เฉยๆ ชื่อนี้เท่านั้นนะครับผม แต่นะครับผมจะเห็นว่ามันก็จะมีตัวที่เป็นโปรไฟล์แยกย่อยออกไปอีกนะครับเนี่ย นะครับนี่ก็จะเป็นตัวโปรไฟล์ mullion ก็คือตัวโปรไฟล์ของ ที่ อยู่กับพวกกระจกนะครับ ผมคือตัวกรอบกระจกนะครับเฟรมกระจก นะครับ นี่ก็จะเป็นพวกโปรไฟล์ ตัวมือจับราวกันตกนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวโปรไฟล์ของ การเซาะร่องละนะครับ แต่วันนี้เราจะ เอาเป็นแค่ตัวโปรไฟล์ที่เป็นบัวเท่านั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยว ทุกท่านก็อาจจะแบบไปทดลองทำตัวอื่นดูนะครับ ผมขอเป็นตัว Metric Profile ตัวนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็กด Open นะครับ นี่ ตัวโปรแกรมก็จะเปิดนะครับ ตัวที่เป็นหน้าตัว reference นะครับ ตัวนี้ reference level นี้ให้เรามานะครับ ทางด้านนี้นะครับ ผมทางด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว exterior นะครับทำไมผมถึงรู้นะครับผมเพราะผมเนี่ยครับ ผมดูจากตัวที่เป็น โปรไฟล์ก่อนหน้านี้นะครับ ทางด้านนี้คือ exterior นะครับเนี่ยผมก็กลับมาที่ตัว กด WT นี่นะครับนี่ให้ดู นะครับนี่ ทางด้านนี้นะครับ นี่สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ ผมอันนี้ผม ให้เห็นแบบนี้แล้วนะครับวันนี้เราต้องทำก็คือ สร้างนะครับ เส้น reference นะครับ ผมเพื่อ จะสร้างพารามิเตอร์นะครับ ผม ทั้งความสูงแล้วก็ความกว้างนะครับ บางคนนะครับ ผมก็อาจจะไม่ได้สร้างเส้น reference นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ นี่ นะครับอาจจะแบบ อาจจะใช้เส้นในเส้นหนึ่งอาจจะเป็น เส้นในนี้นะครับ ผมแต่ว่าผม อาจจะไม่เห็นเส้น reference ของเขาเนาะนะครับ นี่แต่ว่าผมจะสร้างเองนะว่าผมกลับมาที่หน้านี้ผมจะสร้างเอง อันนี้ผมขอ นะครับ โอเค เดี๋ยวเผื่อจะได้ Copy นะครับ บางทีผมขี้เกียจพิมพ์ใหม่ผมก็จะ Copy นะครับ ผมก็ไปที่ Create อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เลือก Reference Plane อย่างนี้นะครับ แล้วก็สมมติว่าผมก็ลาก ตัวเส้นนอกนะครับ ลากความสูงมันที่เราจะนะครับ กด Modify จบคำสั่ง นะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับผมก็ไปที่ Create นะครับ Dimension นะครับ เลือก Alignment นี่นะครับ คลิกที่ตัวเส้นนะครับ 1นะครับ 1 2 นี่ นะครับ ผมก็ได้มาแบบนี้แล้วนะครับผมทีนี้นะครับ ผมก็จะ ใช้ตัวที่เป็น Dimension เนี่ยสร้าง Parameter นะครับผมก็คือเป็นตัว ถ้าผมให้คำจำกัดความก็คือเป็นเหมือนกับตัวที่สร้างเงื่อนไขเวลาที่เราจะปรับความกว้างความสูงมันนี่นะครับ คลิกเข้าไปนะครับผมแล้วก็เลือกตัวนี้ครับนี่ นะครับ create parameter นะครับเนี่ยครับตรง label เนี่ยครับเนี่ย นะครับเนี่ยตรงเนี้ย label บางคนอาจจะอ่าน label label อันนี้ก็ได้ครับนี่แต่ผมอ่าน label นะครับนี่ ก็คลิกเข้าไปตรง create parameter นะครับนี่ ทีนี้ก็ผมก็จะเหมือนเขาเลยครับ ผมก็จะพิมพ์ไปเลยครับว่าเป็น high นะครับ อันนี้นะครับแนะนำสำหรับมือใหม่เราก็อาจจะเปิดนะครับ ตัวที่เป็นเหมือนกับเป็นตัวต้นแบบแล้วเราก็ copy ตามนะครับ HT นะครับนี่ ตัวเนี้ยนะครับ ให้เลือกเป็น type ไว้นะครับ ผมเลือกเป็น type นะครับ ก็กด โอเคนะครับ ตั้งชื่อ high เราก็กดโอเค นี่นะครับ อันนี้ด้วยนะครับเนี่ยเราก็ตั้งเป็นความกว้างเนาะก็ คลิกที่ตัวนี้นะครับ ผมแล้วก็ เลือกเข้าไป เนี่ยครับตรง create parameter นะครับ ก็ ตั้งตามเขาเลยครับ นะครับ เราเปิดดูเพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อเป็น reference นะครับ แต่ถ้าไหนที่ชำนาญแล้วก็เราก็ไม่อาจจะไม่ต้องเปิดอย่างเงี้ยแต่อันนี้สำหรับมือใหม่นะเราก็แบบโอเคเอ๊ะเขาตั้งชื่อยังไงนะครับมันเป็น reference ไว้แล้วก็กดโอเค ปึ๊บนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ มาดูนะครับที่เราสร้างไว้เนี่ยนะครับ มันก็จะไปอยู่ที่ไหนนะครับผม นี่ครับมันอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรง family type นี่ เห็นไหมครับมันจะมี ความสูงกับความกว้างอยู่ตอนนี้เนี่ยความสูง นะครับ มันตั้ง 400 เนี่ย แต่ว่าผมเอาแค่100เดียวนะครับ นี่ ถ้าเราพิมพ์ไปแบบนี้แล้วเราก็กด apply ครับ นี่เห็นไหมครับนี่ เนี่ยมันจะปรับตาม ความกว้างมันกว้างมากไปหน่อยเห็นไหมนี่เราแค่ 14 เองนะผมเอาเป็น 15 กด apply นะครับ ทีนี้นะครับผมก็อยากจะตั้งชื่อมันไว้นะครับ เอาไว้อาจจะเป็น 15 นะครับ คูณนะครับ 100 นะครับ mm mm ปึ๊บ กดโอเคนะครับว่าเอาแค่นี้นะครับ บางคนอาจจะอยากให้ตัว ความกว้างเนี่ยขึ้นอยู่ข้างบนแล้วก็คลิกตัวนี้ครับ แล้วก็เลือก อัพขึ้นไปนี่นะครับ ก็จะได้แบบ คล้ายๆนี้เนาะกว้างคูณสูงอะไรเงี้ยนะครับผมนี่ก็ได้แบบ ดูทีนี้นะครับ มันจะมีตัวด้านหลังตัวนี้ครับ เราติ๊กกดล็อกไปด้วยครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่ามันต่างกันยังไงครับ กดโอเคปึ๊บ ติ๊กเห็นครับตัวนี้ตัวความกว้างเรากดล็อกนะครับ แต่ตัวความสูงเนี่ยเมื่อกี้นี้เราไม่ได้ติ๊กนะฮะเราก็กดจากตรงนี้ได้นี่ นะครับก็ไปดูใหม่นะครับ ตรง Family Type นี่นะครับ เห็นไหมครับล็อกให้แล้ว นะครับนี่ล็อกไว้นะครับ เพื่อเวลาที่เรา ปรับนะครับ มันจะได้แบบ สมมติว่าเงี้ยครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะ มือไม่ลั่นนะครับ มันจะให้เราที่แก้ไขที่ตัว Family ไอ้ Type ตัวนี้นี่นะครับนี่ นะครับสมมติว่าผมปรับเป็น 20 ให้ดูก่อนนี่ กด apply นะครับเริ่มกด apply มาที่ 20 ละ ผมให้เป็น 15 เหมือนเดิมนะครับนี่เป็นการเช็คทดสอบ กดโอเค นะครับ ทีนี้ผมจะปิดไอ้ตัวนี้แล้วนะครับ ผมว่าจะได้เปิดตัวนี้เต็มๆนะครับนี่ กด no กด no ไปนะครับ ปึ๊บนะครับ ปิดไปเลยนะครับ no ไม่เซฟนะครับนี่ จะได้เหลือเท่านี้นะครับ จากนั้นผมก็จะใช้คำสั่งตัวนี้ครับ create นะครับ เลือกลายนะครับ เลือกลาย นะครับ นี่ผมก็ บางคนอาจจะชำนาญแล้วก็วาดทับไปได้เลยแต่ผมอาจจะแบบ วาดให้เป็นนอกกรอบก่อนแล้วก็ค่อยใช้คำสั่ง align 1 2 1 2 เห็นไหมครับ ผมจะเลือกเส้นที่ผมจะไปก็คือ 1 2 1 2 นี่ นะครับ ผมก็ได้มาแบบนี้แล้วทีเนี้ย เหลี่ยมๆมันก็อาจจะแบบเขาเรียกว่าอาจจะแบบไม่เรียบร้อยเนาะบางทีแบบ มันก็อาจจะไม่ดูเหมือนไม่ดีไซน์อะไรเลยนะครับถ้าเป็นเหลี่ยมเนี้ยเราโอเคงั้นเราก็แบบ ให้มันโค้งๆหน่อยนะครับ ตรงนี้เราก็มาที่โหมด modify นะครับ ไม่โหมด modify มาที่นี่ก่อนครับ มาที่ create เลือกลายก่อนนะครับ เลือกลายก่อนแล้วเลือกตัวนี้ครับ fillet arc แล้วมาจับที่ตัวเส้น 1 2นะครับ แล้วก็นี่ครับ เนี่ยเราก็ ปึ๊บเห็นไหมครับมันจะเหลือแค่นี้เรา ดูที่ความหนาของเส้นซินะนี่เห็นไหมครับ นี่ได้แบบนี้ละ ทีนี้ผมก็อยากจะเพิ่ม อาจจะเพิ่มลูกเล่นให้มันหน่อยนะครับก็อาจจะแบบให้มันโค้งหน่อยตรงนี้ ผมก็ไปที่เหมือนเดิมครับไปที่ create เลือกลายนะครับ ผมก็เลือกตัวนี้ นะครับนี่ ลากออกมา นี่นะครับ กด escape หรือ modify นะครับ ผมก็ split นะครับ ใช้คำสั่ง split ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัดตัวเส้นตรงกลางหนึ่งนะครับ แล้วก็ทีนี้ผมจะใช้คำสั่ง trim ครับ1เส้นไหนที่เราจะเอาไว้ก็คลิกครับ1เส้นไหนเราไว้ครับ2ไอ้ตัวนี้เราไม่เอาไว้เนาะเนี่ยครับเราเส้นนี้เราไว้1เส้นนี้เราไว้2นี่เห็นไหมครับ มันก็จะได้เหลือแค่นี้เท่านั้นนะครับ ทีนี้ผมได้แบบนี้แล้วนะครับ ผมโอเคแล้ว ก็ไปที่ไฟล์ครับ แล้วก็กด save as นะครับ นี่นะครับ ทีนี้ผมก็โอเค อาจจะตั้งเป็น คือมันมีชื่อเดิมอยู่แล้ว ผมก็ตั้งให้เหมือนเขาไปเลยแล้วกันนะครับ ผมก็คือนี่อาจจะเป็นขีด2นะครับ กด save นะครับ นี่ได้มาแบบนี้แล้วผมก็กด load into project นะครับ มันก็เข้ามาในโปรเจกต์แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะไม่เห็นความแตกต่างเนาะ แล้วก็ผมก็โอเค คลิกที่ตัวบัว แล้วก็ขึ้นไปใหม่ แล้วก็ copy ขึ้นไป นี่นะครับ คลิกที่ตัว copy นะครับ เลื่อนขึ้นไปสิ มันอาจจะโดนล็อกอะไรไว้นะ โอเค ไม่เป็นไรงั้น ถ้างั้นผมไปที่เหมือนเดิมครับ ไปที่ wall นะครับ แล้วเลือก sweep นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนในตัวนี้นะครับ duplicate ก่อนนะครับ มันจะได้ไม่ซ้ำนะครับ นี่โอเค 2 นะครับ ทีนี้แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ครับ ตรงโปรไฟล์ เห็นไหมครับ มีชื่อของเราแล้วนะครับ มันจะได้อยู่ใกล้กัน นี่นะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ ผมก็กดโอเค เห็นไหมครับ เนี่ย ไอ้ตัวบัว ตัวที่ผมเขียนเนี่ยนะครับ ผมมันก็จะเป็นตัวเดียวกันกับ รูปทรงก็จะเหมือนตัวนี้เลยนะครับ เนี่ย นี่นะครับ เราก็จะได้เป็นบัวของตัวผนังแล้วนะครับ ที่เราสามารถที่จะไปใช้งานนะครับ นี่ นะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ นี่คือแบบไม่ยากนะครับ ตัว อันนี้เราตัวบัวผนังเนี่ยนะ ตัวพื้นเนี่ยจะไม่ยากนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโปรไฟล์บัวผนังก่อนนะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดๆไปเราจะมาทำพวกที่เป็นโปรไฟล์ของอะไรครับ พวกมันเลี่ยนหรือว่าราวกันตกอะไรเงี้ยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Into the sky, feel the warmth.